นับถอยหลังอีก3มื้อครับจะเข้าช่วงปีใหม่หลายคนบอกว่าอยากได้บรรยากาศเย็นๆจะยังคงอยู่บ่สถานีอากาศมื้อนี้ไปเช็คสภาพกันแน่ครับกับคุณโกวิทสะอาดครับ
สวัสดีครับคุณปิยพงศ์สวัสดีคุณ ประดมรักและสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับในช่วงปีใหม่นี้นะครับจะมีบริเวณความกดอากาศสูงและมวลอากาศเย็นอีกระลอกหนึ่งนะแผ่มาปกคลุมที่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือทำให้อุณหภูมิบ้านเราอาจจะลดลงในช่วงปีใหม่นะครับ สำหรับในช่วงนี้นะครับบริเวณความกดอากาศสูงก็ยังคงปกคลุมที่ภาคตะวันออกเฉียงเหนืออยู่นะครับทำให้บ้านเราในช่วงนี้ก็อุณหภูมิก็จะค่อยๆสูงขึ้นครับแต่จะเย็นลงในช่วงปีใหม่นะครับ สำหรับอุณหภูมิต่ำสุดเมื่อเช้านี้นะครับที่จังหวัดเลยนะครับ 11.7 องศาเซลเซียสนะครับสกลนครนะครับ 16.5 นะครับขอนแก่นนะครับ 17.7 นะครับแล้วก็อุบลราชธานี 18.9 นครราชสีมานะ 19.2 องศาเซลเซียสนะครับ สำหรับวันนี้ปัจจัยที่ทำให้เกิดลักษณะอากาศวันนี้เนื่องจากบริเวณความกดอากาศสูงและมวลอากาศเย็นนะครับ ที่ปกคลุมภายภาคตะวันออกเฉียงเหนือแล้วก็ทะเลจีนใต้นะมีกำลังอ่อนนะครับทำให้ภาคตะวันออกเฉียงเหนือในช่วงนี้ก็จะมี อากาศเย็นได้อยู่แต่อุณหภูมิก็จะค่อยๆสูงขึ้นทีละน้อยทีละน้อยนะครับ แล้วก็ลมในช่วงนี้ก็เป็นลมที่ไม่แรงมากนะครับ ภาพถ่ายดาวเทียมตอนนี้ภาคตะวันออกเฉียงเหนือก็มีท้องฟ้าเกือบโปร่งอยู่นะครับ พยากรณ์อากาศ 24 ชั่วโมงข้างหน้าภาคตะวันออกเฉียงเหนือก็จะมีอากาศเย็นถึงหนาวแล้วก็มีหมอกในตอนเช้านะครับอุณหภูมิก็จะลดลงประมาณ 1-2 องศาเซลเซียสนะครับอากาศหนาวส่วนมากก็จะอยู่ทางตอนบนของภาคนะครับอุณหภูมิต่ำสุดนะครับ เช้าวันพรุ่งนี้นะครับอยู่ที่ 13-21 องศาเซลเซียสนะครับสูงสุดครับ 31-34 องศาเซลเซียสครับยอดภูอุณหภูมิหนาวนะครับ 9-13 องศาเซลเซียสนะครับช่วงนี้เป็นลมตะวันออกเฉียงเหนือนะครับความเร็ว 10-25 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ ครับในช่วงนี้บ้านเราก็จะมีอุณหภูมิค่อยๆสูงขึ้นนะครับจนถึงประมาณช่วง สิ้นปีนะครับซึ่งบ้านเราก็จะมีบริเวณความกดอากาศสูงอีกระลอกนะครับพัดมาปกคลุมที่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือทำให้บ้านเราอุณหภูมิก็จะเย็นลงนะครับจะมีอากาศเย็นถึงหนาวได้นะครับอากาศหนาวส่วนมากก็จะอยู่ทางตอนบนนะครับอากาศเย็นในช่วงปีใหม่นี้ก็จะไม่หนาวเท่า เมื่อประมาณวันที่ 10 ที่ผ่านมานะครับก็ขอฝากพ่อแม่พี่น้องก็ระมัดระวังตัวไว้นะครับก็ขอจบรายงานเพียงเท่านี้ครับพบกันใหม่วันพรุ่งนี้วันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ